สวัสดีค่ะทุกคน เมนูอะไรของพวกเราในวันนี้นะคะ ผ้าขี้ริ้ว หรือสบายนางนั่นเอง พ่อลูกขอมาเลยนะ เมนูนี้ไม่ได้ทำกินนานแล้วนะคะ เริ่มจากเมนูอิตาเลียนก่อนนะคะ อันนี้ของกุ๊กไก่แบ่งเอาไว้ทำเมนูไทยแซ่บๆ เดี๋ยวเราจะมาสับพวกที่อยู่ในจานนี้นะคะ มีอะไรบ้าง มีขึ้นช่ายฝรั่ง แครอท โรสแมรี่ ใบกระวาน หอมใหญ่ แล้วก็พริกขี้หนู อะอันนี้ไม่ต้องสับนะทุกคน อันนี้ไม่ต้องสับลืม อันนี้คือใส่เพื่อให้ได้กลิ่น แล้วก็จะมาเจียวใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ สีสวยมากเลยอะ รู้สึกเสียใจที่ต้องคนมันรวมกัน <laughs> เจียวให้มันหอม โอ้ควันขโมงโฉงเฉงมากอ่ะใส่สบายนางของเราลงไป มีลูกคั้นน้ำส้มอยู่ข้างๆ แต่กระเด็นมาใส่หม้อนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นสูตรใหม่ <laughs>
เออวันนี้ก็ลองสูตรใหม่กันดีกว่า
อย่าอย่าอย่าเอาไปดื่มซะเอาไปดื่ม ใส่ซอสมะเขือเทศที่เราทำเองตั้งแต่หน้าร้อนนะคะ น้ำตามลงไป แล้วก็เกลือ ปิดฝานะคะ ต้มให้มันเดือด พอมันเดือดแล้วก็รีแก๊ส เคี่ยวประมาณสักชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง เราลืมใบกระวานของเรา ใส่ลงไปด้วยจี้ ยังมีเวลาอีกมากนะคะ ในการเตรียมอ้อ <laughs> ไม่เคยเกิดขึ้นเลย เวรกรรมตามสนอง กูไก่เป็นคนขี้แกล้งนะ เมื่อก่อนเนี่ยชอบแกล้งคนอื่นด้วยการเบือกไอ้บีบ <laughs> เบือก โอ๊ยโดนไอ้นี่น้ำมันส้มเข้าตามเลย บีบเปลือกส้มมันเนี้ยใส่ตาคนอื่น แล้วมันก็จะแสบตาอุ้ยไม่อยากจะเชื่อเลย เวรกรรมมีจริง กรรมตามสนองแล้วเข้าแล้วอะ <laughs> ก็เลยจะบอกว่า มีเวลาอีกมากที่จะเตรียมลวกจิ้มของกุ๊กไก่เนาะ นั่งกินส้มคุยกันแป๊บนึง แต่งตัวเป็น คนบ้าเลยพลุงพลัง ต้องเปิดประตูหน้าต่างอีกแล้วเวลาทำอาหาร ปัญหาของบ้าน Open Space และที่เห็นชุดเดิม ไม่ใช่ว่าไม่ได้อาบน้ำนะ อาบน้ำนะคะทุกคน แต่ว่าชุดนี้มันอุ่น อุ่นมากเลยอะ แล้วมันไม่เปื้อน เราเปลี่ยนเฉพาะข้างในนะคะ มันจะมีเสื้อ เสื้อซับในสำหรับหน้าหนาวเนาะ อันเนี้ยทำให้อบอุ่นมาก เปลี่ยนทุกวัน อาบน้ำทุกวันนะ เดี๋ยวหาว่าเฮ้ยใส่ชุดเดิมหลายวันซกมกมาก พี่มิกก็เหมือนกันนะ พี่มิกเขามีชุดยูนิฟอร์มทำงานเนาะ เพราะฉะนั้นกลับมาบ้านเนี่ย เขาใส่ชุดอยู่บ้านไม่กี่ชั่วโมง บางทีนางใส่เป็นอาทิตย์เราก็ไม่ว่า เพราะมันไม่ได้สกปรก โชคดีมากเลยอะที่ชาวอิตาเลียนนะกินคล้ายๆคนไทยนะ เครื่องในสัตว์เนี่ยหาซื้อได้ไม่ยากนะคะแต่มีไม่ครบเหมือนบ้านเราแค่นั้นเอง แล้วเขาก็ต้มมาให้สะดวกสบายมากเลย อย่างตัวเนี้ยเขามี ขายที่ต้มแล้ว ทั้งแบบเป็นชิ้นเลยนะใหญ่ๆหรือไม่ก็หั่นมาให้แล้ว พี่มิกชอบเลือกซื้อแบบหั่นมาให้แล้ว กลัวเมียลำบาก <laughs> ช่วยลดขั้นตอนการหั่น อากาศเริ่มจะดีขึ้นละทุกคน <laughs> อีกไม่นานหน้าหนาวกำลังจะหมดไป หนาวมากๆก็จนถึงเดือนหน้านะคะ เดี๋ยวพอหลังกลางเดือนมีนาไปแล้ว อากาศก็ จะดีขึ้นมาหน่อย คือหนาวน้อยลงหน่อยเท่านั้นเอง หมูอ้วน หมูอ้วนได้ยินเสียงแม่จะวิ่งมาหาอีกแล้ว ว่าไงคะ หมู แวะแทะเล็มใบมะกรูดของเรา <laughs> มันแทบจะโกรนหมดแล้ว อีแม่ขอโทษ อีแม่ต้องการ ต้นหอมผักชีนะคะ คราวนี้นะคะจะมาทำน้ำจิ้ม นี่คือน้ำมะขามต้มแล้ว ใส่พริกป่นลงไป น้ำตาล ข้าวคั่ว น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้านิดนึง
สวัสดีค่ะทุกคน ข้าวหลาม
ใครอะ
Bonnie è qui in casa, dove va?
อ้าว pensavo che gatto fuori. ฟันนี่ เป็นไงบ้าง นุ่มไหม ยังไม่มากเท่าไหร่นะ
โอเค โอเค
แล้วเคี่ยวต่ออีกหน่อยนะแม่ว่า
อืมไม่
แต่แม่ชอบ texture เนี่ยมันกรึบกรึบนิดนิดข้างใน
รู้สึกว่านุ่มด้วยซ้ำนะเนี่ย
นุ่มมาหรอ
อืมใช่ค่ะ นุ่มนะถือว่านุ่มเลย อืมอุ้มเขาหน่อยสินะ
โอ้ยมาอ้อนให้อุ้มอีกแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้ว หนักไหมลูกเนี่ย เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหม
Buono. Si sente che il peperoncino.
อืม
Brucia.
เพิ่งออกจากหม้อร้อนๆต้องเข้ม
Buono. Buona sta salsina.
อ่าชอบใช่ไหม
Mm.
เห็นไหมเห็นไหมอร่อยนะ อื ม
Buona sta salsina. Dove l'hai mai fatta questa salsina? Eh?
Avevo fatto ma senza aggiungere ปลาร้า Oggi ho messo ปลาร้า อร่อยใช่ไหม
Mm, buono. Buona anche questa allora.
อืมอืมพอวันนี้ไม่กินข้าวแต่กินผักอืม
อันนี้คือเนื้อปกติ
ใช่เนื้อหมู
อันนี้คือทริปค่ะ
อืม
อืม
Mm, con questa lì è buona.
แม่จิ้มไปแล้วเดี๋ยวตัวเองกลับมาเป็นหวัดอีก มีอีกถ้วยหนึ่ง
จะหาย
อืม
เนื้อ
Ah, ce l'ha anche sta salsa?
ตักไปอีก ใช่ใช่เท่านี้
จริง
อ่ะติดใจกลับมาเอาอีกนะ
อืม มันกล่องจริงกล่อง
Poi prima ho fatto un po' di spazio e mettere questa ciotolina mo qui dentro, così tu la lì
ไม่หรอก
sul pari, tiri tutto più là, ciotola lì, ta, ta, sta lì a reggere, eh che scomodo. Sta a reggere la ciotola, l'appoggerei lì io, ta, ta,
ไม่ปลารีวิวอ่ะเป็นอะไรจ้าจ้าเป็นไก่เหรอ
ta. No, dicevo, tu tiri tutto più qua, appoggi la ciotola lì e tu hai tutto lì. A me mi garba mangiare comodo.
มันเรื่องของฉันป่ะก็เลยซีเลยตัว
Certo. Mm.
Io mangio così.
Te mangiare come ti pare. Perché tu la puoi appoggiare anche là, alzarti, andare su, poi tornarsene lì e mangiare. <laughs> Se ti fa comodo.
พูดมากกันยุ่งยังวะอุ๊ยอย่ายุ่งหวานเป็นไงบ้างชิมแล้ว
อร่อยฮะ
เอาอีกไหม
น่ารัก
อิ่มดิ
Ti garba, e la prossima volta te lo fa fare quel mo. Non è cattiva, è che è in bianco così, eh.
ใครมาอร่อยนะเนี่ยอาหารอิตาเลียนอร่อยนะทุกคน
A me garba.
โอเคกูไก่เป็นคนที่ติดอาหารไทยมากนะถ้าบอกอาหารอิตาเลียนอร่อยคือของเขาอร่อยจริง มันไม่เลี่ยน เมนูเลี่ยนๆก็มีนะ ก็เหมือนบ้านเราเนาะคล้าๆปนกันไป แต่ส่วนใหญ่อร่อย
Mm.
อะไร โห พี่ไปกินชีสแล้ว นี่ของเราต้องแบบนี้ ปลาร้ากับชีส ใครมันจะแซ่บกว่า อืมไม่เคยกินแบบนี้มา ชาติหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
Ciao, eh?
อื ม
Ti garba, eh?
โอ้ da tantissimi anni che no.
Che non tu mangi questo piatto.
Mm, davvero. Ah.
<laughs> È fatto al latte crudo. Ma mi garba perché sente proprio più il sapore del latte, fresco. Eh. Al latte crudo, non è pastorizzato. Questo formaggio qui è fatto al latte crudo. Mi, mi piace per quello.
Fresco?
Sì,
อืม
così?
Poco. อืม
Io così, poi.
ไม่ค่อยชอบชีสสดเท่าไหร่ ชีสชีสสดต้องเป็นนมวัวนะ ถ้านมแกะไม่ค่อย ชอบ
Calcio, è calcio. O tu lo pigli di qui o te lo do io il calcio, come preferisci.
ขำ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ พี่มิกเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะ ดูแลเมียลูกดีมากอะขนาดชีสยังหั่นให้กินแล้วก็ยังปอกปอกเปลือกให้อีกอะ <laughs> ทุกครั้งเลยนะทุกคนตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกัน นี่นะคะชีสเอ่อนมแกะมันค่อนข้างสด ถ้าเป็นชีสนมแกะกุ๊กไก่ชอบแบบหมักสักประมาณสิบเอ็ดสิบสองเดือนขึ้นไปอ่ะมันจะอร่อยมาก อันนี้มันค่อนข้างสดเลยล่ะผู้ชายอบอุ่นน่ารักของฉัน
Mm? Eh,
น่ารักจริงๆเลย
eh, ci credo.
น่ารักมาก
Tieni di conto di, di tuo marito.
เมื่อกี้แหมจะเตะจะเตะ <laughs> จะตบไปเลย อืมอร่อยนะ
Ah, sì, madonna.
Dopo ปลาร้าชีสไอ้ formaggio è molto buono
<laughs> Ma a me garba questo formaggio fresco, se devo mangiare un formaggio fresco, questo è buono. Poi, poi fatto al latte crudo, non è latte pas- pastorizzati,
อื ม อืม
crudo.
ชีสที่นี่เรียกว่า formaggio ชีสของอิตาลี อร่อยนะ
Poi se tu ci bevi un gocciolino di questo insieme
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
è anche meglio.
ไหนมาดูสิ Dopo ปลาร้า Vino sarà meglio
No, anche il formaggio.
อืมอร่อยโอ้ อ่ะวิชารู้ตาสุดสิเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
Mm.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ